ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างคะ ตื่นเช้ามาวางแผนเทรดตีกรอบตีโซนไว้เรียบร้อย แต่ไม่ได้ว่างเฝ้ากราฟ หรือว่าไม่ได้ดูกราฟ หรือว่าไปทำธุระอย่างอื่น กลับมาดูกราฟอีกที อ้าวตกรถซะแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะฟิล์มจะมาสอนวิธีการตั้ง Price Alert นะคะทำให้เราไม่พลาดทุกๆออเดอร์ที่เราวางแผนไว้ค่ะ ในโปรแกรม Xstation นะคะ มีฟังก์ชันหนึ่งที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือโปรแกรมตั้ง alert หรือว่า Price Alert นั่นเองนะคะ เพียงแค่ทุกคนนะคะเข้ามาในหน้าเทรดแบบนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะเห็นคำว่า Price Alert นะคะ ให้ทุกคนนะคะ วิธีการก็คือกดบวกนะคะ แล้วเราก็เลือกว่าจุดนั้นเนี่ยเรารอ buy หรือเรารอ sell อยู่นะคะ สมมุติเรารอ sell อยู่นะคะ แล้วก็ใส่ราคาเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่ราคา 1930 สมมุตินะคะ สมมุติเรารอ sell ทองอยู่นะคะที่ 1930 เราก็ตั้ง alert ไว้แบบนี้ค่ะ หรือเราอาจจะตั้งเผื่อสักหน่อยนะคะ อาจจะตั้งไว้สัก 1928 แบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าราคานะคะมันขึ้นมาถึง 1928 มันก็จะมี alert นะคะ เด้งมาที่แอปพลิเคชัน เด้งมาที่โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตที่ทุกคนใช้ ถ้าใครเปิดคอมอยู่นะคะ มันก็จะเด้งขึ้นเตือนที่หน้าจอคอมด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะมีสมาร์ทวอชนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนที่สมาร์ทวอชด้วย เป็นยังไงคะ ง่ายไหมเนี่ยพอเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ เลือกเสร็จแล้วว่าเราจะ buy หรือจะ sell ใส่ราคาที่เรารอตั้ง alert หรือเราอาจจะโน้ตอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่น waiting sell นะคะ คือรอที่จะเข้า order sell อยู่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดเซตได้เลย เห็นไหม แล้วมันก็จะขึ้นตรงแถบนี้นะคะ ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ว่าเราตั้ง alert อะไรไว้อะเดี๋ยวฟิล์มลองทำอีกสักตัวอย่างหนึ่ง สมมุติเรารอ buy ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แผนเทรดทองของเราเรารอ buy อยู่ที่ 1900 เราอาจจะตั้งไว้ก่อนนะคะ อาจจะตั้งไว้ที่ 1902 หรือ 03 ตั้งเผื่อนิดนึง เผื่อก่อนที่จะถึงราคาที่เราจะเข้าเทรดอะค่ะ พอราคามันเด้ง alert ปุ๊บ เราจะได้หยิบขึ้นมาดูทันว่า เฮ้ย ราคามาถึงจุดที่เราจะรอเข้าเทรดแล้วนะ เป็นยังไงสัญญาณโอเคไหม มีการกลับตัวหรือเปล่านะคะ confirm การเข้าเทรดหรือเปล่านะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะไม่พลาดนะคะ เราก็จะได้ไม่ตกรถกันนั่นเองนะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มี trick มาฝากทุกคนแค่นี้ รอติดตาม trick ถัดไปนะคะ บอกเลยว่าในโปรแกรม Xstation เนี่ยมีฟังก์ชันเด็ดๆ เยอะมาก คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาพาชมกันค่ะ